สวัสดีครับแม่แม่เพจเสื้อผ้ามือสองร้านแม่วงนะครับ วันนี้จะพามาดูมาชมเทคนิคการถ่ายรูปของเพจเสื้อผ้ามือสองร้านแม่วงนะครับ เราก็จะใช้แค่นี้นะครับ พี่น้องนี่ไม่มีอะไรมากเลยครับ แล้วก็ป้ายราคานะครับ ป้ายไซส์นะครับ มีแค่นี้นะครับผมนี่ครับ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ มีไฟ มีไฟสีนิดหนึ่งนะครับนี่ แล้วก็ส่องแล้วก็พอบเล็กพอบน้อยนะครับ มีใบไม้ มีชื่อร้าน มีดอกไม้ แล้วก็มีไอ้พัดญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีพอดแค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็มี iPhone เครื่องหนึ่งนะครับ ถ่ายได้เลยนะครับ พี่น้องนะ ถ่ายมาก็จะสวยเลยนะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ ติดตามได้ที่เพจเสื้อผ้าเด็กมือสองร้านแม่วงนะครับ อ่า หาซื้อเสื้อผ้าเด็กน้อยนะครับ ที่ให้เด็กน้อยใส่นะครับ เป็นเสื้อผ้าแบรนด์มือสองนะครับ